ธรรมะสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำสื่อการสอนธรรมศึกษาชั้นตรีนะครับปัญหาถามตอบวิชาพุทธประวัติ ปริเฉทที่เจ็ดและแปดธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถมศึกษานะครับ ปัญหาทั้งหมดมีด้วยกันสามสิบหกข้อแต่ละข้อจะมีช้อยให้เลือกกขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเป็นคำตอบเดียวตอบถูกทั้งหมดก็สามสิบหกคะแนนนะครับ สำหรับเวลาในการตอบปัญหาก็สามสิบหกนาทีนะครับ เรียนพร้อมยังครับถ้าพร้อมก็ลงมือตอบปัญหากันได้เลยครับ ปัญหาข้อที่หนึ่งพระอรหันตสาวกองค์ ที่หกคือใครกพระวัปปะ ขอพระอุรุเวกัสสปะ คอพระยสะ งอพระอัสสชิกขอคงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายพระยสะนะครับ ปัญหาข้อที่สองที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเป็นคำพูดของใครกยสะ ขอพ่อของยสะ คอสหายของยสะ งอแม่ของยสะกขอคงอ ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ กอไก่ยสะนะครับ ปัญหาข้อที่สามพระยสะได้บรรลุธรรมเพราะฟังธรรมชื่อว่าอะไร กอริยสัจสี่ ขอ อนุปุพพิกาถาห้า คอคารวะธรรมสี่ งอมรรคมีองค์แปดกขอคงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่อนุปุพพิกาถาห้านะครับ ปัญหาข้อที่สี่อุบาสกพูดถึงรัตนะครบสามเป็นคนแรกคือใครกตปุสะ ขอภลิกะ คอพระเจ้าพิมพิสารงอบิดาของพระยสะกขอคงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ งองูบิดาของพระยสะนะครับ ปัญหาข้อที่ห้าอุบาสิกาผู้ถึงรัตนะครบสามเป็นคนแรกคือใคร กนางสุชาดา ขนางวิสาขา คมารดาของพระยสะ งอพระแม่ธรณี กขคงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายมารดาของพระยสะนะครับ ปัญหาข้อที่หกพูดถึงรัตนะครบสามเป็นสรณะเรียกว่าอะไร ก ทเววาจิกะอุบาสก ขเตวาจิกะอุบาสก คจตุวาจิกะอุบาสก งปัญจวาจิกะอุบาสก เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่เตวาจิกะอุบาสกนะครับ ปัญหาข้อที่เจ็ดสหายที่ออกบวชตามพระยสะมีทั้งหมดกี่คน กสามสิบคน ข สี่สิบห้าคน คห้าสิบสี่คน งหกสิบคน กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควายห้าสิบสี่คนนะครับ ปัญหาข้อที่แปดพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ใครที่ไร่ฝ้าย กปัญจวัคคีย์ ขชฎิลสามพี่น้อง ขภัททวัคคีย์ งปิปผลิมาณพ กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายภัททวัคคีย์นะครับ ปัญหาข้อที่เก้าภิกษุภัททวัคคีย์มีจำนวนเท่าไหร่ กสามสิบคน ขสี่สิบห้าคน คห้าสิบสี่คน งหกสิบคน กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เหลือคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ กอไก่สามสิบคนนะครับ ปัญหาข้อที่สิบในชฎิลสามพี่น้องคนสุดท้องมีชื่อว่าอะไร กอุรุเวกัสสปะ ขนทีกัสสปะ คขยากัสสปะ งกุมารกัสสปะ กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายพยากัสสปะนะครับ ปัญหาข้อที่สิบเอ็ดบุคคลในข้อใดไม่ใช่พี่น้องกันกอุรุเวกัสสปะขนทีกัสสปะ คขยากัสสปะ งมหากัสสปะกขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที และคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูมหากัสสปะนะครับ ปัญหาข้อที่สิบสองชฎิลที่ออกบวชตามพุทธเจ้ามีทั้งหมดกี่คนกห้าร้อยคน ขแปดร้อยคน คพันสามคน ง พันสามร้อยคน กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควายพันสามคนนะครับ ปัญหาข้อที่สิบสามพวกชฎิลเลี้ยงสัตว์ชนิดใดไว้ในโรงไฟกมังกร ขพญานาค คงูพิษ งตะขาบยักษ์กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควายงูพิษนะครับ ปัญหาข้อที่สิบสี่ภิกษุชฎิลบรรลุพระอรหันต์เพราะฟังธรรมชื่ออะไรกอนัตตลกนสูตร ขอ อทิตตปริยายสูตร คเวทนาปริคหสูตร งธรรมจักกัปปวัตตนสูตรกขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่อทิตตปริยายสูตรนะครับ ปัญหาข้อที่สิบห้าอทิตตปริยายสูตรคือพระสูตรว่าด้วยอะไรกไฟคือราคะโทสะโมหะที่เผาผลาญคนให้เป็นทุกข์ ขอความจริงเรื่องทุกข์เหตุทุกข์ความดับทุกข์วิธีดับทุกข์ คความไม่เที่ยงความคงที่ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน งมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญนินทากขคงให้ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ กอไก่ไฟคือราคะโทสะโมหะที่เผาผลาญคนให้เป็นทุกข์นะครับ ปัญหาข้อที่สิบหกลัทธิวันเป็นสวนไม้ชนิดใด กอไม้ไผ่ ขอมะม่วง คอตาลหนุ่ม งอมะพร้าว กอขอคองอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายตาลหนุ่มนะครับ ปัญหาข้อที่สิบเจ็ดพระราชาองค์ใดพาบริวารเข้าเฝ้าที่สวนลัทธิวัน กพระเจ้าพิมพิสาร ขอพระเจ้าปเสนทิโกศล ขอพระเจ้าสัญชัย งอ พระเจ้าสุโธทนะ กขอคองอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่พระเจ้าพิมพิสารครับ ปัญหาข้อที่สิบแปดวัดแรกในพระพุทธศาสนาคือวัดใดกวัดเชตวัน ขอวัดเวฬุวัน คอวัดลัทธิวัน งอวัดอัมพวัน กขอคองอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่วัดเวฬุวันนะครับ ปัญหาข้อสิบเก้าเวฬุวันหมายถึงป่าไม้ชนิดใด กมะพร้าว ขอมะม่วง คอตาลหนุ่ม งอไม้ไผ่กขอคองอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูไม้ไผ่นะครับ ปัญหาข้อยี่สิบข้อใดที่ไม่เกิดขึ้นในสวนตาลหนุ่มขอพระเจ้าพิมพิสารได้ดวงตาเห็นธรรม ขอข้าราชบริพารสิบเอ็ดนหุต บรรลุธรรม คอพระอุรุเวกัสสปะแสดงปาฏิหาริย์ งอพระเจ้าพิมพิสารถวายวัดแรกในพระพุทธศาสนา กขอคองอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควาย พระอุรุเวกัสสปะแสดงปาฏิหาริย์ครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบเอ็ด คำว่านะหุ เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ ก หนึ่งพัน ขหนึ่งหมื่น คหนึ่งแสน งหนึ่งล้าน กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่หนึ่งหมื่นนะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบสอง พระอัครสาวกเบื้องขวาคือใคร กพระมหากัสสปะ ขพระอัญญาโกณฑัญญะ คพระสารีบุตรงอพระมหาโมคคัลลานะ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควายพระสารีบุตรนะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบสาม พระอัครสาวกเบื้องซ้ายคือใคร กพระมหากัสสปะ ขพระอัญญาโกณฑัญญะ คพระสารีบุตร งอพระมหาโมคคัลลานะ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูพระมหาโมคคัลลานะนะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบสี่ พระสารีบุตรมีชื่อเดิมว่าอย่างไร ก อุปติสสะ ข ปริพริมานพ ค โกริตะ ง อหิงสกะ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่อุปติสสะนะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบห้า พระสารีบุตรได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะฟังธรรมจากใคร กพระวัปปะ ขพระอัญญาอัญญาโกณฑัญญะ คพระภัททิยะ งอพระอัสสชิ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูพระอัสสชินะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบหก ใครเป็นสหายรักของพระสารีบุตร กพระโมคคัลพระพระโมคคัลลานะ ขอพระอุรุเวกัสสปะ คอพระภัททิยะ งอพระอัสสชิ กขอคองอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ กอไก่พระโมคคัลลานะนะครับ ปัญหาข้อที่ ยี่สิบเจ็ด พระสารีบุตรบวชได้กี่วันจึงบรรลุพระอรหันต์ กเจ็ดวัน ขสิบห้าวัน คยี่สิบห้าวัน งสามสิบวัน กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่สิบห้าวันนะครับ ปัญหาข้อที่ ยี่สิบแปด พระสารีบุตรบรรลุพระอรหันต์เพราะฟังธรรมชื่อว่าอะไร กอริยสัจสี่ ขออริยธรรม ค อุอนุปุพิกาถา งอเวทนาปริฆาสูตร กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูเวทนาปริฆาสูตรนะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบเก้า พระสารีบุตรได้รับยกย่องว่าเป็นเลิศในทางใด ก มีฤทธิ์มาก ขมีความเพียรมาก คมีปัญญามาก งอมีศรัทธามาก กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ ขอควายมีปัญญามากนะครับ ปัญหาข้อที่ สามสิบ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องใครว่าเป็นแบบอย่างแห่งความกตัญญู กพระสารีบุตร ขอพระโมคคัลลานะ คอพระราหุล งอพระมหากัสสปะ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่พระสารีบุตรนะครับ ปัญหาข้อที่สามสิบเอ็ดโกริตะเป็นชื่อเดิมของพระเถระรุ่นใด กพระอานนท์ ขพระมหาโมคคัลลานะ คพระมหากัสสปะ งอพระสารีบุตร กขคงอ ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่พระมหาโมคคัลลานะนะครับ ปัญหาข้อที่สามสิบสองโกริตะได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะฟังธรรมจากใคร กอุปติสสะ ขออาจารย์สนชัย คพระพุทธเจ้า งอพระอัสสชิ กขคงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยเฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่อุปติสสะนะครับ ปัญหาข้อที่สามสิบสามการปฏิบัติธรรมของพระโมคคัลลานะไม่ก้าวหน้าเพราะถูกสิ่งใดขัดขวาง กความหิว ขความเหนื่อย คความร้อน งอความง่วง คขคงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูความง่วงนะครับ ปัญหาข้อที่สามสิบสี่พระโมคคัลลานะบวชได้กี่วันจึงบรรลุธรรม กเจ็ดวัน ขสิบห้าวัน คยี่สิบห้าวัน งอสามสิบวัน กขคงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่เจ็ดวันนะครับ ปัญหาข้อที่สามสิบห้าพระโมคคัลลานะ เป็นเลิศในทางใด กมีฤทธิ์มาก ขมีลาภมาก คมีปัญญามาก งอมีความสันโดษ กขคงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่มีฤทธิ์มากนะครับ ปัญหาข้อสุดท้ายข้อที่สามสิบหกพระสารีบุตรสำเร็จพระอรหันต์ขณะที่พระเจ้าแสดงธรรมแก่ใคร กทีฆนกะ ขอพามหุหุ คอโกริตะ งออุปติสะ กขอคองอ ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ทีฆนกะนะครับ เป็นไงครับทั้งหมดสามสิบหกข้อตอบถูกกี่ข้อได้กี่คะแนนครับลองสำรวจดูนะครับ สำหรับปัญหาถามตอบวิชาพุทธประวัติปริเฉทที่เจ็ดและแปดจบลงเพียงเท่านี้นะครับโปรดติดตามปัญหาถามตอบวิชาพุทธประวัติชุดที่หนึ่ง ธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถมศึกษาชุดต่อไปนะครับธรรมสวัสดีครับจากศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนา วัดสวนวางตำบลแม่นางขาวอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับธรรมสวัสดีครับ